สวัสดีครับ BFSS Talk episode ที่ 6 นะครับ กับความไม่แน่นอนของญี่ปุ่นหลังยุคของอาเบะ เป็นข่าวช็อกโลกอีกแล้วเมื่อวันศุกร์ที่ 28 สิงหาคมที่ผ่านมา จากการประกาศลาออกจากตำแหน่งของนายชินโซอาเบะ นายกรัฐมนตรีของญี่ปุ่นนะครับสร้างความตกตะลึงให้กับการเมืองญี่ปุ่นและน่าสนใจอย่างมากว่าญี่ปุ่นจะมีโฉมหน้าเป็นอย่างไรต่อไปโดยเฉพาะอย่างยิ่งในเรื่องของความมั่นคงและการต่างประเทศนะครับ การลาออกของอาเบะในครั้งนี้ได้ให้เหตุผลเอาไว้ในเรื่องของอาการป่วยลำไส้ใหญ่อักเสบเรื้อรัง ที่เขาเป็นโรคนี้มาตั้งแต่วัยรุ่นนะครับอายุตั้งแต่ราวๆอายุ 17 ปี และเป็นอาการของโรคเดียวกันนี่เองที่ทำให้เขาลาออกจากตำแหน่งในวาระแรกของเขาเมื่อปี 2007 หลังดำรงตำแหน่งนายกรัฐมนตรีได้เพียง1ปีเท่านั้น ซึ่งเป็นเหตุให้เขาโดนวิพากษ์วิจารณ์อย่างมากว่าเขาไม่สู้จนวินาทีสุดท้ายและทำให้ญี่ปุ่นเผชิญกับสุญญากาศทางอำนาจเพราะอาเบะออกอย่างกระทันหันโดยไม่ได้มีการตระเตรียมการอะไรไว้เลย เพราะว่าอาเบะเนี่ยแทบจะแอดมิดเข้าโรงพยาบาลในแทบจะทันทีหลังจากการลาออกเมื่อปี 2007 มาคราวนี้การลาออกของเขาเกิดขึ้นจากอาการกำเริบของ อาการดังกล่าวอีกครั้งนะครับและอาเบะต้องการให้การเปลี่ยนผ่านเป็นไปในขณะที่เขายังบริหารจัดการได้หรือยังพอจะควบคุมได้ในการส่งต่ออำนาจไปยังคนที่เขาไว้ใจหรือพันธมิตรทางการเมืองของเขา ทั้งนี้ทั้งนั้นสถานการณ์ทางการเมืองของรัฐบาลอาเบะไม่สู้ดีนัก ระยะเวลาของรัฐบาลเนี่ยเหลือจริงๆอีกประมาณ1ปีคือจะหมดวาระในประมาณเดือนตุลาคมปีหน้า แต่รัฐบาลกำลังเผชิญกับปัญหาคะแนนนิยมตกต่ำ จากการแก้ไขปัญหาโควิด -19 ที่ทั้งตัวเลขผู้ติดเชื้อกลับมาพุ่งสูงขึ้นอีกครั้ง และที่สำคัญคือความเสียหายและผลกระทบกับเศรษฐกิจของประเทศที่เกิดจากสภาวะโรคระบาดโควิด -19 สิ่งเหล่านี้กำลังทำให้เกียรติประวัติในช่วงที่ผ่านมาของการบริหารราชการของอาเบะกำลังจะถูกลบเลือนหรือบดบังจากปัญหาโรคโควิดนี้ เรียกได้ว่าอาจจะเป็นประเด็นที่ทำให้รัฐบาลนี้จบลงอย่างไม่สวยนักนะครับทั้งที่รัฐบาลของอาเบะเนี่ยได้ชื่อว่ามีผลงานที่ดีมาโดยตลอด อาเบะจึงเป็นนักการเมืองที่เรียกได้ว่าประสบความสำเร็จเป็นอย่างมากและเป็นนายกรัฐมนตรีที่ดำรงตำแหน่งยาวนานที่สุดณปัจจุบันนะครับคือเกือบ8ปีกว่าเป็นจำนวนวันทั้งสิ้น 3,169 วันเป็นนายกรัฐมนตรีที่ดำรงตำแหน่งนานที่สุดนะครับ เขาผ่านการเลือกตั้งทั่วไปกว่า 6 ครั้งตั้งแต่ปี 2012 จนถึงปัจจุบัน นะฉะนั้นอาเบะเนี่ยครองอำนาจอยู่ 2 ช่วงด้วยกันคือช่วงปี 2006 ถึง 2007 นะครับแล้วก็ 2012 จนถึงณปัจจุบันปีนี้ปี 2020 ที่ เขาประกาศ ลาออกนั่นเอง ก่อนจะไปว่ากันเรื่องความไม่แน่นอนที่กำลังจะเกิดขึ้นหลังญี่ปุ่นพ้นยุคของอาเบะนั้น เราคงต้องมาดูกันว่าสิ่งที่อาเบะทิ้งไว้เป็นมรดกของเขาหรือว่าเป็นผลงานที่ได้รับการยอมรับ ของเขาเนี่ยมีอะไรกันบ้างนะครับ อย่างแรกก็คงเป็นเรื่องของการแก้ไขปัญหาเศรษฐกิจเราคงรู้จักกันดีในชื่อของอาเบะโนมิก ที่ทำให้การแก้ไขปัญหาเงินเฟ้อของญี่ปุ่นและผลกระทบจากปัญหาฟองสบู่แตก การแก้ปัญหาด้วยนโยบายการเงินการคลังและการปฏิรูปเชิงโครงสร้างที่พลิกฟื้นเศรษฐกิจของญี่ปุ่นขึ้นมาอีกครั้งเราจะเห็นว่าอาเบะเนี่ย เริ่มที่จะเปิดประเทศทางเศรษฐกิจนะครับเปิดนำสินค้าของญี่ปุ่นออกไปสู่ ประเทศต่างๆทั่วโลกส่งออกไปขายยังที่อื่นทั่วโลกนะครับไม่ได้เน้นในการบริโภคภายในประเทศต่อไปอีกแล้ว อย่างต่อมาครับ อาเบะเป็นเรียกได้ว่าเป็นนัก globalist หรือเป็นนักที่นิยมในโลกาภิวัตน์คนหนึ่งนะครับทั้งในเรื่องของการต่างประเทศการเศรษฐกิจ และก็ในเรื่องของความมั่นคงด้วยโดยเฉพาะในเรื่องเศรษฐกิจอาเบะเป็นคนที่ ริเริ่ม และยังคงที่จะผลักดัน ความร่วมมือ Trans-Pacific Partnership นะครับหรือ TPP ซึ่งตอนแรกเนี่ย อาเบะเองต้องการที่จะให้ความร่วมมือชิ้นนี้นะครับเป็นความร่วมมือที่เพื่อนำสินค้าจากญี่ปุ่นเข้าไปเจาะในตลาดของสหรัฐอเมริกา แต่เมื่อภายหลังสหรัฐอเมริกาถอนตัวออกไป ญี่ปุ่นก็ฉวยช่วงชิงเอาบทบาทการนำนี้ที่จะคงให้ความร่วมมือในการค้าเสรีของภายใต้กรอบ TPP ทำให้เกิดการที่เปลี่ยนแปลงไปสู่ CPTPP ประกอบไปด้วยกันทั้งหมด 11 ประเทศนี้ดำรงได้อยู่ต่อไป นะครับเป็นความพยายามของอาเบะเป็นอย่างมากนะครับที่พยายามที่จะผลักดันให้ความร่วมมือนี้ยังคงมีอยู่แม้สหรัฐอเมริกาจะถอนตัวแล้วก็ตามและทำอย่างไรให้ญี่ปุ่นจะได้รับผลประโยชน์จาก การมีอยู่ของความร่วมมือในเรื่องของ CPTPP นี้ได้นะครับ รวมไปถึงโครงการการค้าเสรีกับ EU นะครับการค้าเสรีกับสหรัฐอเมริกาหลังสหรัฐอเมริกาถอนตัวจาก CPTPP นะครับ ในเรื่องของ การต่างประเทศและความมั่นคงอาเบะเองก็ หาความร่วมมือด้านความมั่นคงนะครับ เขาเป็นตัวตั้งตัวตีในการพลิกฟื้นกลุ่ม The Quad หรือ Quadrilateral Security Dialogue นะครับซึ่งเป็นกลุ่มพูดคุยทางความร่วมมือที่มีสมาชิกได้แก่สหรัฐอเมริกา ญี่ปุ่น อินเดีย และออสเตรเลีย ซึ่งณปัจจุบันก็มีแนวโน้มของการไปสู่ของการเป็น Quad Plus นะครับก็คือเพิ่มประเทศเช่นเกาหลีใต้ เวียดนาม และก็นิวซีแลนด์นะครับ นี่เป็น ผลงานที่ทำให้อาเบะได้รับการยอมรับในบรรดาหมู่ผู้นำโลกว่าเขาเป็นนายกรัฐมนตรีที่ทรงพลังอำนาจคนหนึ่งของญี่ปุ่น และก็เป็นผู้ที่พลิกฟื้นให้ญี่ปุ่นมีบทบาททั้งในเวทีโลก และสามารถพลิกฟื้นและแก้ไขปัญหาภายในประเทศได้ด้วย เรียกได้ว่าเป็นนายกรัฐมนตรีที่มีความมุ่งมั่น และก็มีความแข็งแกร่งในอำนาจมากที่สุดนับตั้งแต่ในช่วงยุคหลังสงครามโลกครั้งที่2เป็นต้นมาเลยทีเดียว ทีนี้ความไม่แน่นอนที่กำลังจะเกิดขึ้นที่เราจะพูดถึงในวันนี้แน่นอนครับว่าเราเป็นเพจที่พูดถึงเรื่องโลกและความมั่นคง สิ่งหนึ่งที่อาเบะพยายามทำ และเป็นเป้าประสงค์ใหญ่ของเขานะครับ ตั้งแต่การรับตำแหน่งในปี 2012 ในเทอมที่ 2 ของการดำรงตำแหน่งเนี่ย อาเบะเป็นนักชาตินิยมคนหนึ่ง และเป็นสายอนุรักษ์นิยมแบบเข้มข้นคนหนึ่ง สิ่งที่อาเบะต้องการคือการทวงความเกรียงไกรของญี่ปุ่นให้กลับมาทั้ง ภายในและภายนอก เขาพยายามสร้างบทบาทของญี่ปุ่นในเวทีโลกไปแล้วนะครับ ในด้านนโยบายความมั่นคงและการต่างประเทศ ด้วยความที่เป็นอนุรักษ์นิยมของเขา เขาต้องการพลิกฟื้นเอาเกียรติภูมิของญี่ปุ่นนั้นกลับมาหลังจากสูญสลายหายไป หลังการพ่ายแพ้ในสงครามโลกครั้งที่2 จุดประสงค์ใหญ่ที่สุดของอาเบะคือการแก้ไขรัฐธรรมนูญมาตรา 9 ของญี่ปุ่น ที่เขียนโดยสหรัฐอเมริกา เนื่องจากญี่ปุ่นเป็นผู้แพ้ในสงคราม เราเคยทำ YouTube ตอนนี้ไว้แล้วนะครับ ผมจะขึ้นไว้เป็นบนการ์ดด้านบนแล้วกัน ว่ารัฐธรรมนูญมาตรา 9 คือการที่ญี่ปุ่นสละสิทธิ์ในการที่จะกระทำสงครามได้เหมือนกับรัฐอธิปไตยโดยทั่วไปในการแก้ไขปัญหา ความขัดแย้งระหว่างประเทศ นอกจากนั้นญี่ปุ่นยังสละสิทธิ์ที่จะ มีครอบครองหรือทำรงไว้ซึ่งขีดความสามารถทั้งทางบกทางอากาศหรือทางเรือขีดความสามารถใดๆก็ตามในการก่อสงคราม ด้วยรัฐธรรมนูญมาตรานี้ทำให้การมีอยู่ของกองทัพญี่ปุ่นนั้นเป็นไปไม่ได้ หรือเอาเข้าจริงๆแล้วสถานะของกองกำลังป้องกันตนเองญี่ปุ่นในปัจจุบันนั้นก็อาจจะหมิ่นเหม่ต่อการขัดรัฐธรรมนูญมาตรา 9 สิ่งที่อาเบะต้องการคือการแก้รัฐธรรมนูญมาตรานี้ ซึ่งในสายตาของ หัวก้าวหน้าหรือสายที่เป็นเสรีนิยมก็อาจจะมองว่าอาเบะกำลัง ใฝ่หาหรือทวินหา แนวคิดนิยมทหาร หรืออำนาจนิยมที่ญี่ปุ่นเคยผิดพลาดมาแล้วเมื่อสมัยสงครามโลกครั้งที่2หรือไม่อย่างไร หรือ ในสายอนุรักษ์นิยมหรือในความเห็นของกลุ่มของอาเบะเองก็มองว่านี่เป็นการทำให้ญี่ปุ่นกลับมา เป็นรัฐปกติอีกครั้งเหมือนกับรัฐอธิปไตยโดยทั่วไป รวมถึงเป็นการสลัด เอาแอกหรือสลัดเอาสิ่งที่สหรัฐอเมริกาเขียนเอาไว้กฎเอาไว้ให้ญี่ปุ่น จำยอมต้องรับในฐานะผู้แพ้สงครามเมื่อ 75 ปีก่อนแม้ณถึงวันนี้อาเบะจะยังไม่สามารถจะแก้ไขรัฐธรรมนูญมาตรา 9 ได้ตามที่เขาต้องการ แต่ สิ่งที่อาเบะได้ทำมาตั้งแต่หลังการลงตำแหน่งในเรื่องของความมั่นคงและการต่างประเทศก็เป็นไปอย่างน่าสนใจ เขาสามารถที่จะก่อตั้งสภาความมั่นคงแห่งชาติขึ้นมาอย่างสำเร็จในปี 2013 อาเบะตีความในเรื่องของการใช้สิทธิ์ Collective Security หรือการใช้สิทธิ์ความมั่นคงร่วมใหม่ แต่เดิมญี่ปุ่นมีการตีความในเรื่องนี้มาหลายครั้งอย่างที่เรากล่าวไปในคลิปในเรื่องของญี่ปุ่นว่ามีทหารหรือไม่มีทหาร ญี่ปุ่นเคยตีความเพียงแค่ว่าการส่งกำลังรบออกไปนอกประเทศเนี่ยจะไปได้ก็ต่อเมื่อเป็นภารกิจสหประชาชาติเท่านั้น แต่ณปัจจุบันในยุคของอาเบะเมื่อปี 2015 ได้มีการตีความสิ่งเหล่านี้ใหม่ว่า ญี่ปุ่นสามารถจะส่งกำลังออกไปเพื่อใช้สิทธิ์ในการ Collective Security หรือความมั่นคงร่วมได้กับพันธมิตรของญี่ปุ่นได้ถ้าญี่ปุ่นพิจารณาแล้วว่าภัยคุกคามนั้นๆหรือสิ่งนั้นๆจะเป็นภัยคุกคามอย่างยิ่งยวดต่อญี่ปุ่น เช่นสหรัฐอเมริกาอาจจะโดนจีนโจมตี ซึ่งญี่ปุ่นพิจารณาแล้วว่าการโจมตีของจีนที่มีต่อสหรัฐอเมริกานั้นจะเป็นผลต่อความมั่นคงของญี่ปุ่นได้ญี่ปุ่นจะก็สามารถที่จะตัดสินใจส่งกำลังเข้าร่วมรบกับสหรัฐอเมริกาได้เป็นต้นนี่คือความสำเร็จก้าวหนึ่งก่อนที่นำไปสู่การพยายามที่จะแก้รัฐธรรมนูญมาตรา 9 นี้ให้ได้ นอกจากนั้นแล้วในด้านของความมั่นคงอาเบะยังเพิ่มนะครับในยุคของอาเบะนะเพิ่มงบประมาณด้านการทหารหรือด้านการป้องกันประเทศไปเยอะมากคิดแล้ว นับตั้งแต่วันที่เขาช่วงที่เขาดำรงตำแหน่งงบประมาณด้านการทหารเพิ่มขึ้นถึง 13% ญี่ปุ่นกำลังจะมีฝูงบิน F-35 เครื่องบินรบที่ทันสมัยที่สุดในโลก ที่มีฝูงบินขนาดใหญ่เป็นอันดับ2ของโลกรองจากสหรัฐอเมริกาด้วยเม็ดเงินมหาศาลเป็นระดับแสนล้านนะครับ นอกจากนั้นขีดความสามารถต่างๆของญี่ปุ่นก็เพิ่มขึ้นอย่างมากมาย ญี่ปุ่นมีเรือบรรทุกเครื่องบินลำแรกหลังจากการสิ้นสุดลงของสงครามโลกครั้งที่2ก็ในยุคของชินโซอาเบะเช่นกัน ในด้านการต่างประเทศญี่ปุ่นเอง ก็ดำเนินนโยบายภายใต้ ความที่รู้ว่าจะมีภัยคุกคามนะครับจากจีนจากเกาหลีเหนือนั่นก็เป็นเหตุผลหนึ่งเหมือนกันที่ทำให้ ญี่ปุ่นจะต้องเพิ่มขีดความสามารถทางความมั่นคงขีดความสามารถทางการทหารของตนเอง ชินโซอาเบะแสดงตัวอย่างชัดเจนในการเป็นพันธมิตรกับสหรัฐอเมริกา และก็ให้พันธสัญญาที่จะเป็นพันธมิตรกับสหรัฐอเมริกาอย่างแนบแน่น แม้ในช่วงแรกโดนัลด์ทรัมป์เองอาจจะดูไม่ค่อยจะตอบรับเท่าไหร่ดูจะทดสอบอาเบะอยู่พอสมควร และก็โดนัลด์ทรัมป์ยังคงที่จะขู่พันธมิตรต่างๆว่าจะต้องเพิ่มงบประมาณด้านการทหารเพื่อช่วยหรือเพื่อคงกำลังรบของอเมริกาไว้ในประเทศพันธมิตรเหล่านั้นอาเบะเองก็ไม่เคยที่จะ เต้นไปตามจังหวะการรุกเร้าของโดนัลด์ทรัมป์นะครับเขาสามารถที่จะใจเย็นและ คุมทุกอย่างได้และก็สามารถที่จะเวทน้ำหนัก ความสัมพันธ์ระหว่างสหรัฐกับญี่ปุ่นได้เป็นอย่างดี รวมไปถึงอาเบะเองก็ไม่ได้หวังที่จะพึ่งสหรัฐไปตลอดอาเบะยังคงแสวงหาความร่วมมือ ต่างๆในแง่ของความมั่นคงนะครับไม่ว่าจะเป็นความร่วมมือกับประเทศใน เอเชียตะวันออกเฉียงใต้ด้วยมาในธีมของการที่บอกว่าแน่นอนนะญี่ปุ่นมีความเป็นอำนาจกลางญี่ปุ่นมีขีดความสามารถแต่ญี่ปุ่นไม่ใช่จีนญี่ปุ่นจะไม่บูลลี่คุณเหมือนที่จีนทำ อาเบะพยายามแสวงหาความร่วมมือด้านความมั่นคงอย่างที่ผมกล่าวไปเมื่อตอนแรกคือการพลิกฟื้นกลุ่ม The Quad หรือ Quadrilateral Security Dialogue ขึ้นมา เพื่อเป็นอีกหนึ่งหนทางในการคานอำนาจหรือในการแก้ไขปัญหาความมั่นคงที่เผชิญจากจีน และในขณะเดียวกัน แม้จีนจะ เป็นภัยคุกคามอย่างไม่ต้องสงสัยต่อญี่ปุ่นทั้งในแง่ของประวัติศาสตร์ทั้งในแง่ของขีดความสามารถและอำนาจของจีนในปัจจุบัน แต่อาเบะยังสามารถที่จะ สร้างความสัมพันธ์หรือ ถ่วงดุลความสัมพันธ์ในแง่ของการเป็นคู่ค้าระหว่างจีนและญี่ปุ่นได้ในห้วงของ การเพิ่มขึ้นของอำนาจของจีนความขัดแย้งระหว่างจีนกับสหรัฐอเมริกาแต่อาเบะยังคงสามารถที่จะ ถ่วงดุลในเรื่องนี้ได้อย่าง เรียกได้ว่า ประสบผลดีในระดับหนึ่งนะครับทั้งในเรื่องของการค้าแม้ความมั่นคงจะมีปัญหาต่อกันก็ตาม ความไม่แน่นอนที่อาจจะเกิดขึ้นก็คือ ถ้าผู้ที่มาดำรงตำแหน่งนายกรัฐมนตรีของญี่ปุ่นสืบต่อจากนายอาเบะ ไม่ใช่ผู้ที่ มี พลังอำนาจ หรือมีความแข็งแกร่งมากเพียงพอ จะดำเนินนโยบายความมั่นคงนี้ ต่อไปได้ดีมากน้อยแค่ไหน ในวันที่สหรัฐอเมริกาก็ยังไม่รู้ว่า คะแนนนิยมของตัวเองจะเป็นอย่างไรโดนัลด์ทรัมป์จะได้กลับมาอีกสมัยหรือไม่ในขณะที่คะแนนนิยมเขาตกลงเรื่อยๆ มันเกิดความไม่แน่นอนขึ้นครับว่า แล้วญี่ปุ่นจะเดินต่อไปอย่างไรเพราะญี่ปุ่นเองก็เปลี่ยนผู้นำสหรัฐอเมริกาก็กำลังจะเปลี่ยนผู้นำและสหรัฐอเมริกาจะเปลี่ยนนโยบายที่มีต่อญี่ปุ่นหรือไม่หรือญี่ปุ่นเองจะเปลี่ยนนโยบายที่มีต่อสหรัฐอเมริกาหรือไม่ นอกจากนั้นแล้ว นโยบายความมั่นคงที่พยายามในการที่จะแก้ไขรัฐธรรมนูญมาตรา 9 ให้ได้ พยายามที่จะทำให้ญี่ปุ่นเป็นประเทศที่เป็นรัฐอธิปไตยแบบปกติคือสามารถที่จะกระทำสงครามได้แก้ไขปัญหาความมั่นคงโดยการใช้กำลังได้ทั้งนี้ทั้งนั้นมันมีที่มาที่ไปจากการเพิ่มขึ้นของภัยคุกคามจากเกาหลีเหนือภัยคุกคามจากจีนนะครับไม่ว่าจะเป็นการเป็นมหาอำนาจของจีนที่ขัดแย้งกับสหรัฐอเมริกาหรือจีนกับญี่ปุ่นเองก็มีเรื่องระหว่างกันในเรื่องของหมู่เกาะเตียวหยูอยู่แล้วนะครับ สิ่งเหล่านี้เป็นล้วนเป็นเหตุเป็นผลที่ทำให้ญี่ปุ่นต้องการที่จะพึ่งพาตัวเองในด้านความมั่นคงเพิ่มขึ้น แล้วถ้าคนที่ขึ้นมาใหม่เป็นคนที่อยู่ขั้วตรงข้ามอาจจะเขา พรรคการเมืองญี่ปุ่นเป็นพรรคเดียวนะครับณปัจจุบัน แต่เกิดเป็นคนละมุ้งคนละกลุ่มกัน แล้วมีแนวความคิดในทางตรงกันข้าม ขีดความสามารถที่ญี่ปุ่นสร้างมาทั้งหมดจะถูก ดำเนินต่อไปอย่างไรญี่ปุ่นจะเลิกสนใจในการสร้างเสริมขีดความสามารถตรงนั้นหรือไม่ และถ้าเป็นเช่นนั้นแล้วญี่ปุ่นจะกลายเป็นของหวานสำหรับจีนที่ จ้องอยู่แล้วหรือเปล่า ยังไม่นับเรื่องของความขัดแย้งในประวัติศาสตร์นะครับต้องบอกว่าอาเบะแม้อาเบะจะแสดง คำขอโทษหรือคำขออภัยในเหตุการณ์ที่เกี่ยวเนื่องกับสงครามโลกครั้งที่2มาหลายครั้งเหมือนกันแต่อาเบะก็ตั้งคำถามถึงการ ยอมรับผิดของญี่ปุ่นในบางเหตุการณ์เหมือนกันนะครับเช่นกรณีของComfort Woman ในเกาหลีใต้อะไรแบบนี้อาเบะไม่ขอโทษนะครับอาเบะเคยพูดว่ามันไม่มีด้วยซ้ำไป ซึ่งก็ทำให้ณปัจจุบันเนี่ยปัญหาระหว่างเกาหลีใต้กับญี่ปุ่นซึ่งจริงๆแล้วก็เป็นพันธมิตรกับผ่านสหรัฐอเมริกาเนี่ย ในด้านการทูตเนี่ยเป็นความตรึงเครียดระหว่างกันนะครับเรียกว่าตึงเครียดที่สุดแล้วนับตั้งแต่หลังสงครามโลกครั้งที่2เป็นต้นมาเนี่ยคือช่วงเวลาที่ตึงเครียดที่สุด ก็ไม่รู้ว่าเมื่อเปลี่ยนไปแล้วจะเป็นอย่างไร เช่นเดียวกันกับความสัมพันธ์กับจีนนะครับแม้ อย่างที่บอกว่าอาเบะเองมองจีนภัยคุกคามแน่นอนอาเบะเพิ่มขีดความสามารถทุกอย่างอาเบะจับกลุ่มความสัมพันธ์กับหลายๆชาติเพื่อต่อต้านจีนแต่อาเบะก็มีความสัมพันธ์ที่ดีกับสีจิ้นผิงสีจิ้นผิงเพิ่งเยือนญี่ปุ่นไปนะครับ สิ่งเหล่านี้เป็นการแสดงถึงความสามารถในการ ทำงานในบทบาทระหว่างประเทศได้อย่างเป็นอย่างดีและในบทบาทของความเป็น มองในเรื่องความมั่นคงและของผลประโยชน์แห่งชาติได้เป็นอย่างดีนะครับเขาสามารถที่จะผสานความเป็น globalist ของเขาในแง่หนึ่งและความเป็นชาตินิยมอนุรักษ์นิยมของเขาได้เป็นอย่างดี มันจึงทิ้งญี่ปุ่นให้อยู่ใน ความไม่แน่นอนว่า หลังยุคของอาเบะแล้ว ในเรื่องรัฐธรรมนูญมาตรา 9 เรื่องของกองทัพญี่ปุ่นภัยคุกคามของจีนภัยคุกคามของเกาหลีเหนือยังคงมีอยู่ ญี่ปุ่นจะเดินต่อไปอย่างไร ถ้าได้ผู้นำคนใหม่ ที่เป็นสายเดียวกันกับอาเบะญี่ปุ่นอาจจะเดินตามเส้นทางเดิมแต่ความแข็งแกร่ง พละอำนาจกำลังภายในของผู้นำคนใหม่นี้จะได้เทียบเท่าอาเบะได้หรือไม่เพราะว่าต้องบอกว่าการที่อาเบะนำไปสู่ตรงนั้น ได้ก็ด้วยความที่เขาเป็นผู้ทรงอิทธิพลผู้ทรงนักการเมืองผู้ทรงพลังคนหนึ่ง นะครับแม้อาจจะมีคำกล่าวว่าที่ยังไม่มีเขายังคงอยู่ในตำแหน่งจนถึงณปัจจุบันก่อนที่จะลาออกเองเนี่ย ก็เพราะว่ามันไม่มีคู่แข่งไม่มีตัวเลือกใหม่ๆที่จะมาทดแทนเขาได้ก็ตามหรือบางกระแสจะบอกว่าสิ่งที่เขาลาออกณตอนนี้ ส่วนหนึ่งก็เพราะคะแนนนิยมมันตกต่ำและถึงจุดที่เขาคิดว่า เขาควรที่จะไปพร้อมกับปัญหา โรคที่เขามีอยู่ดีกว่าก่อนที่จะสูญเสียคะแนนนิยมไปมากกว่านี้ก็ตามแต่มันก็เป็นงานหนักมีงานที่เยอะมากสำหรับคนใหม่ที่ขึ้นมาแทนและที่เราไปถ้าคนใหม่เป็นขั้วตรงข้ามล่ะทุกสิ่งอย่างที่อาเบะทำมาจะเปลี่ยนโฉมหน้าไปหรือไม่ และเมื่อเปลี่ยนโฉมหน้าไปแล้วจะส่งผลกระทบอย่างไรต่อญี่ปุ่นเอง ในขณะที่จีนกำลังเพิ่มความแข็งกร้าวขึ้นเรื่อยๆ นี่เราจึงบอกว่านี่คือความไม่แน่นอนในด้านความมั่นคงที่อาจจะเกิดขึ้น หลังการลาออกของ นายกรัฐมนตรีชินโซอาเบะของญี่ปุ่นครับ สำหรับวันนี้ BFSS Talk ก็คงจะมีเรื่องราวมาบอกเล่าทุกท่านเพียงเท่านี้นะครับสามารถที่จะแนะนำติชมกันเข้ามาได้ในช่องคอมเมนต์อย่าลืมกด Subscribe กดไลค์นะครับเราได้ฝากช่วยกดแชร์ด้วยนะครับ แล้วก็ท่านสามารถติดตามผลงานในเรื่องของบทความของเราได้ในทั้ง Facebook แล้วก็ใน blockdit นะครับรวมไปถึงพอดแคสต์ในสัปดาห์นี้เราจะปล่อยพอดแคสต์ในเรื่องของอาเบะเช่นกันนะครับก็จะละเอียดกว่าใน YouTube นี้ ประมาณหนึ่งเลยทีเดียวก็จะไล่เรียงอะไรต่างๆให้โดยละเอียดขึ้นใครอยากฟังโดยละเอียดก็เรียนเชิญได้ที่พอดแคสต์ในช่องทางทั้ง Spotify Google Podcast Apple Podcast Podbean นะครับจะไม่มีใน SoundCloud นี่ไม่มีนะครับ ก็ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามคลิปของเรามาถึงตอนนี้ครับสวัสดีครับ